ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการแข่งขันฟุตบอล
มาครับ มาครับคือแม่ลูกนี้
To Be Number One ครั้งที่
ยังได้อยู่
1 นะครับต้านภัยยาเสพติด
เหลือนะครับห่าง 5 เมตร
นะปี 2566 ระหว่างวันที่ 3 มกราคมถึง
ถ้าไม่ถ้าห่างไม่ถึง 5 เมตรก็จะเป็น
9 กุมภาพันธ์
ใบเหลืองทันที
67 นะครับณสนาม
นะครับ อยู่ที่เบอร์19 ของ
โคโดมวิไลเทคนิคสุรินทร์นะครับ
เพื่อ
ครับ
ไม่เน้นสวยครับคืออัดโยนไปลูกนี้
สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการ
ก็
แข่งขันระหว่าง
ยังติดเพื่อแม่ครับสีแดง
ทีมโยธากับทีมช่างยนต์นะครับวันนี้
ได้เล่นอยู่ที่เบอร์ 19ทีมเส้นฝั่งซ้ายมือของ
ครับ
ทีมตัวเอง นะครับ
เตะไปแล้วนะครับ
โยนผ่านไปเลยถูกไป
ครับอันนี้ก็เป็น
2-3 วันมานี้ยิ่งเล่นยิ่งดีครับทั้งสองทีมแล้วก็
กองเชียร์โยธานะครับแผนกวิชาช่างโยธา
ทีมที่ผ่านมานะครับเริ่มเล่นเป็นระบบมายังไงครับไม่จะขึ้นหลังแต่ไม่
นะครับ เชียร์กองเชียร์ นี่ก็เป็นกองเชียร์ของช่างยนต์นะครับ
มีโทษ ที่ประตู ไม่เน้นสวยเลย
กองเชียร์ช่างยนต์นะครับเข้าไปดูเลย กองเชียร์ช่างยนต์นะครับ
ผู้สาวประตู
ครับตอนนี้โอเคนะครับตอนนี้
แล้ว โอ้ เพียงแป๊บเดียวครับใช่แล้วทีนี้มาแล้วครับไม่เน้นสวยโยนยาวจับมาได้บอลไหมยังทันไหมก็ยังทันบอลอยู่ครับยังจับบอลคืนบอลอยู่
ทันไหมครับ ครับ
สลับไปนิดนึง
โอเคนะครับลูกออกนะครับ
วางแผนมาดีแล้วครับ ตอนนี้
ทุ่มมานะครับ
เหลือเวลา ไม่มากก็ไม่เน้นสวยแล้วครับตอนนี้ครับ
เตะปุ้มมาแล้วนะครับ
ไป
โกรับอยู่แล้ว
อยู่ที่ผู้รักษาประตูโยนมา
ก็หันมาดูนะครับ
โยนที่ริมเส้นฝั่งขวามือ
อันนี้นะครับนักพากย์นะประจำวิไล
ฝั่งมือตนเอง นะครับโยนยาวมาให้กับ
นะครับ
ยิงยาวมาค่ะ
เพื่อน มาทีนี้
ไม่เน้นสายสวย เพื่อแม่
กองเชียร์ที่เชียร์อย่างเต็มที่
โอเคนะครับ เตะมาแล้วนะ อันนี้เป็นครึ่งหลังนะครับเสมอกัน1-1นะครับ
เหนียวของประตูทั้งสอง
นะครับบอลยังอยู่ที่เบอร์ 19
ฝ่ายโยธาได้เตะปึ้ม
เบอร์10ครับเบอร์10ของเพื่อนแม่
ครับนำเสมอกันอยู่ 1-1
มากับเพื่อนเลยนะ ก็ยังไม่ทันไม่โดนสวยลูกนี้
แรงก็ยังไม่อ่อนทั้งสองทีมเลยนะคะไม่เน้นขายสวยสีชมพูค่ะแล้วก็เพื่อแม่แพ้เหมือนเลสีสีแดงค่ะตอนนี้ครึ่งแรก
ลูกออกนะครับ
ครึ่งหลังครับ
อ้าว
ยิ่งเล่นหลายแบบยิ่งเล่นดีครับ
โยธาได้เตะนะครับ
ตั้งแต่ทีมอัดเข้าไปตรงนี้ไม่ผ่านเบอร์7เบอร์7ได้บอลอยู่
ช่างยนต์ได้ลูกนะครับ
โยนมาให้เพื่อนฝั่งซ้ายให้กับเบอร์7
ว่าไงว่าไงครับ สนุกสนานมากครับ
ขอบคุณผู้รับชมค่ะ